ชินบัดดี้ไฟท์ Deck Profile
สวัสดีครับ ผมไฟเตอร์ปอคลิปนี้จะมาทำ Deck Profile ยอดนักรบมอนสเตอร์ไม้ตายมิลเลอร์ฮีโร่เจเจมโคนออริจินโคกจากฮีโร่เวิลด์ใช้ของจากชุด SUB05 เป็น deck ที่สามารถ Impact Transform ได้ถึง 2 ครั้งใน 1 turn มาพร้อมกับภาพสะท้อนในกระจกอย่าง กาโอเวอร์ชันแลมเพโซนิกบัสเตอร์นัคเคิลเมื่อโจมตีมอนสเตอร์คู่แข่ง คู่แข่งใช้เคาน์เตอร์ไม่ได้ หรือเบเซอร์ฟิลเบลเซอร์ช i นิ่งเมื่อถูกทิ้งจากมือชาร์จ1 gauge จั่วการ์ด1ใบ หรือเมื่อลงสนามจากความสามารถเลือกการ์ดคู่แข่ง 2 ใบ ยกขึ้นมือหรือทำลายได้ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาหลักขอกดไลค์ กดแชร์ กด sub เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ใบแรก มอนสเตอร์ไม้ตายไซส์3 มิลเลอร์ฮีโร่เจเจมโคนออริจินโคก call cost จ่าย3 gauge การ์ดที่เรา transform อยู่ทุกใบไม่ถูกทำลาย ไม่ถูกนำกลับขึ้นมือ และไม่ถูกยกเลิกความสามารถโดยความสามารถของการ์ดคู่แข่ง ขณะที่เรา transform ด้วยการ์ดใบนี้ เราสามารถ Impact Transform ได้ turn ละ 2 ครั้ง และเราสวมใส่ยอดนักรบที่ไม่มีคำว่าเจมโคนในชื่อการ์ดได้อีก 1 ใบ Counter Act ขณะที่เรา transform ด้วยการ์ดนี้ เลือกยอดนักรบที่มีไซส์ไม่เกิน 2 จากบนมือของเราไม่เกิน 1 ใบ Impact Transform โดยไม่ต้องจ่าย cost เมื่อจบ turn นี้นำการ์ดใบนั้นกลับขึ้นมือ ความสามารถนี้ใช้ได้เพียง 1 ครั้งใน 1 turn มี Triple Attack และ Impact Transform จ่าย 2 gauge ต่อไปมอนสเตอร์ไม้ตายไซส์2 Mirror Hero ไกลเกนเดอร์ไกลเกนเดอร์คิกเมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามหรือ Impact Transform ดูการ์ด 5 ใบบนสุดนำการ์ดที่ไม่ใช่มอนสเตอร์ไม้ตายที่มีคำว่าไกลเกนเดอร์ในชื่อการ์ด หรือนำมอนสเตอร์ไม้ตายไซส์ 3 จากที่ดูนั้นไม่เกิน 1 ใบขึ้นมือนำการ์ดที่เหลือไปเรียงไว้ใต้กองการ์ด Counter Act หากเรามีการ์ดที่มีคำว่าเจมโคนในชื่อการ์ดอยู่บนสนาม เราสามารถ call การ์ดนี้จากบนมือได้ Counter Act ในระหว่าง turn เรา เราสามารถทิ้งการ์ดที่มีคำว่าไกลแกนเดอร์ในชื่อการ์ดหรือยอดนักรบบนมือของเรา 1 ใบ ถ้าทิ้ง stand การ์ดนี้ มี Penetrate และ Impact Transform นำการ์ดที่มีคำว่าไกลแกนเดอร์ในชื่อการ์ดที่เรา transform อยู่ 1 ใบขึ้นมือและจ่าย 1 gauge ต่อไปมอนสเตอร์ไม้ตายไซส์1 Mirror Hero Either Eye Formula Primary Edition เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามหรือ Impact Transform สามารถทิ้งคอเต็ดไฟหรือยอดนักรบบนมือของเรา 1 ใบ ถ้าทิ้งชาร์จ2 gauge และจั่วการ์ด2ใบ เราใช้ skill นี้ได้เพียง 1 ครั้งใน 1 turn และมีแก้ไข skill เมื่อการ์ดนี้โจมตี ต่อจำนวนคอเต็ดไฟที่มีชื่อต่างกันบนสนามและในช่อง drop ของเรา 1 ใบ เลือกทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่งไม่เกิน 1 ใบ หากทำลาย 1 ใบหรือมากกว่าสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่ง 1 หน่วย ตามจำนวนคอเต็ดไฟที่มีชื่อต่างกันบนสนามและในช่อง drop ของเรา มี skill Soul Guard Impact Transform วางทับคอเต็ดไฟที่เรา transform อยู่ 1 ใบ และจ่ายพลังชีวิต 2 หน่วย ต่อไปมอนสเตอร์ไม้ตายไซส์2 Mirror Hero Blazer Field Blazer Shining call cost จ่าย 2 gauge เมื่อการ์ดนี้ถูกทิ้งจากมือ หากเรา transform เป็นการ์ดที่มีคำว่าหน้ากากแวนเทจอยู่ในชื่อการ์ดหรือยอดนักรบนำการ์ดใบบนสุดเข้าสู่ช่อง gauge และจั่วการ์ด1ใบ เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามด้วยความสามารถของการ์ดหรือ Impact Transform ทำลายหรือนำการ์ดบนสนามคู่แข่งกลับขึ้นมือไม่เกิน 2 ใบ มี Move Double Attack Impact Transform นำฮีโร่ที่เรา Transform อยู่ 1 ใบกลับขึ้นมือและจ่าย 2 gauge ต่อไปมอนสเตอร์ไม้ตายไซส์2 มิลเลอร์ฮีโร่หน้ากากแวนเทดแอนด์เบเซอร์ฟิลฉันจะปกป้องกุหลาบงามดอกนี้เอง call cost จ่าย 2 gauge ฮีโร่หญิงและยอดนักรบทุกใบบนสนามของเราไม่ถูกทำลายไม่ถูกนำกลับขึ้นมือ และไม่ถูกยกเลิกความสามารถโดยความสามารถของการ์ดคู่แข่ง Counter Act หากเรา transform ด้วยการ์ดนี้เราสามารถจ่าย 1 gauge ถ้าจ่ายนำมอนสเตอร์ฮีโร่หญิงหรือยอดนักรบไม่เกิน 1 ใบบนสนามเรากลับขึ้นมือ จากนั้น call มอนสเตอร์ฮีโร่หญิงหรือยอดนักรบจากบนมือของเราไม่เกิน 1 ใบ โดยไม่ต้องจ่าย call cost เราใช้ความสามารถนี้ได้เพียง 1 ครั้งใน 1 turn มี Double Attack Counter Attack Impact Transform นำฮีโร่ที่เรา transform อยู่ 1 ใบกลับขึ้นมือและจ่าย 2 gauge ต่อไปมอนสเตอร์ไม้ตายไซส์2 มิลเลอร์ฮีโร่แลมเพจโซนิกบัสเตอร์นัคเคิล call cost จ่าย 1 gauge หากคู่แข่งไม่มีมอนสเตอร์อยู่บนสนาม การ์ดนี้ได้รับ critical บวก 3 หากเรา transform ด้วยการ์ดใบนี้ หรือเรามีการ์ดที่มีคำว่าเจมโคลนในชื่อการ์ดอยู่บนสนาม ในระหว่างการต่อสู้ที่ฮีโร่หรือยอดนักรบบนสนามของเราทำการโจมตีใส่มอนสเตอร์ของคู่แข่ง คู่แข่งไม่สามารถร่ายเคาน์เตอร์ได้ เมื่อมอนสเตอร์ของคู่แข่งถูกทำลายจากการโจมตีของการ์ดนี้ stand การ์ดนี้มี Penetrate Impact Transform จ่าย 2 gauge ต่อไปมอนสเตอร์ไม้ตายไซส์2 Mirror Hero Mukuro Infinity Death Crest หากเรา transform เป็นการ์ดนี้ หรือมีการ์ดที่มีคำว่าเจมโคลนอยู่บนสนามเรา การ์ดนี้บนสนามได้รับ Power บวก 5,000 Defense บวก 5,000 Critical บวก 1 และมอนสเตอร์ทุกใบบนสนามของเราไม่ถูกทำลายจากความสามารถของการ์ดคู่แข่ง Counter Act สามารถเลือกการ์ดบนสนามไม่เกิน 2 ใบ และทิ้งการ์ดบนมือ 1 ใบ ถ้าทิ้งเลือกใช้ความสามารถ 1 อย่างจากด้านล่าง ความสามารถนี้ใช้ได้เพียง 1 ครั้งใน 1 turn text แรก stand การ์ดที่เลือก text 2 rest การ์ดที่เลือก มีโอมิลอด Penetrate Soulguard Impact Transform นำไอเทมที่สวมใส่อยู่ 1 ใบ เข้าสู่ soul ของการ์ดนี้และจ่าย 2 gauge ต่อไปมอนสเตอร์ไม้ตายไซส์2 Mirror Hero Cardian The End Over call cost จ่าย 2 gauge หากเรา transform อยู่ความเสียหายที่เราได้รับลดลง 2 หน่วย Counter Act ในระหว่าง Attack Phase และ Final Phase ของทั้งสองฝ่าย เลือกการ์ดบนสนามคู่แข่ง 1 ใบ สามารถทิ้งฮีโร่หรือยอดนักรบจากบนมือ 1 ใบ ถ้าทิ้ง ถอด soul การ์ดที่เลือกทั้งหมดและทำลายการ์ดนั้น ความสามารถนี้ใช้ได้เพียง 1 ครั้งใน 1 turn มี Double Attack Soulguard Impact Transform วางทับฮีโร่ที่เรา transform อยู่บนสนาม 1 ใบ และจ่าย 2 gauge ต่อไปเวทมนต์ Mirror Effect The Future ร่ายการ์ดนี้ได้ใน Final Phase ของเรา เคาน์เตอร์ดูการ์ดใบบนสุด 4 ใบ นำมอนสเตอร์ยอดนักรบที่มีชื่อแตกต่างกันจากที่ดูกี่ใบก็ได้ขึ้นมือ และนำการ์ดที่เหลือเข้าสู่ช่อง gauge เราร่ายการ์ดใบนี้ได้เพียง 1 ครั้งใน 1 turn ต่อไปเวทมนต์ Mirror Effect To Draw Extra ร่ายการ์ดนี้ได้ใน turn ของเรา และเราทำการ transform อยู่ Cast Cost จ่าย1 gauge เคาน์เตอร์จั่วการ์ด2ใบ หากเรามียอดนักรบที่ transform อยู่ 2 ใบหรือมากกว่า เราได้รับพลังชีวิต 2 หน่วย และสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่ง 2 หน่วย เราร่ายการ์ดใบนี้ได้เพียง 1 ครั้งใน 1 turn ต่อไป Mirror Effect Reject Flash ร่ายการ์ดนี้ได้ใน Final Phase ของเรา และเรา transform เป็นยอดนักรบ เคาน์เตอร์ชาร์จ2 gauge จากนั้น call มอนสเตอร์ไม้ตายจากบนมือไม่เกิน 1 ใบโดยจ่าย call cost ถ้าเรา call จั่วการ์ด2ใบ เราร่ายการ์ดใบนี้ได้เพียง 1 ครั้งใน 1 turn ต่อไปเวทมนต์ผนึกดัดแปลง To Door ร่ายการ์ดนี้ได้ระหว่าง Final Phase ของเราเท่านั้น และในสนามของเรามีการ์ดที่มีคำว่าเซตตาหรือเจมโคนในชื่อการ์ด cast cost จ่าย1 gauge เคาน์เตอร์จั่วการ์ด2ใบ เราร่ายการ์ดใบนี้ได้เพียง 1 ครั้งใน 1 turn ต่อไปเวทมนต์บัดดี้แกนดิสร่ายการ์ดนี้ได้ใน turn เรา และ flag เริ่มต้นของเราเป็น Dragon World Hero World Dragon Eye หรือ Dragon Swine Cast Cost เลือกคุณลักษณะ 1 อย่างจากการ์ดบนสนาม และจ่าย1 gauge เคาน์เตอร์ดูการ์ดบนสุด 5 ใบนำการ์ดที่มีคุณลักษณะที่เลือกเหมือนกับ cast cost ของการ์ดนี้ไม่เกิน 1 ใบขึ้นมือ และนำการ์ดที่เหลือไปเรียงไว้ใต้กองการ์ด เราร่ายการ์ดใบนี้ได้เพียง 1 ครั้งใน 1 turn ต่อไปเวทมนต์ Mirror Effect Assemble Hero เคาน์เตอร์เลือกใช้ความสามารถ 1 อย่างจากด้านล่าง เทคแรก จนจบ turn นี้ยอดนักรบทุกใบบนสนามของเราไม่ถูกทำลาย ไม่ถูก rest และไม่ถูกยกเลิกความสามารถ โดยความสามารถของการ์ดคู่แข่ง เทค 2 เลือกยอดนักรบบนสนามของเรา 1 ใบ จนจบ turn นี้ ในระหว่างการโจมตีที่การ์ดนั้น link attack คู่แข่งไม่สามารถใช้เคาน์เตอร์ และความเสียหายจากการโจมตีนั้นไม่สามารถถูกลดลงได้ ต่อไปเวทมนต์ Mirror Effect Finish Rose Extra ร่ายการ์ดนี้ได้ระหว่าง Final Phase ของเรา Cast Cost จ่าย1 gauge เคาน์เตอร์เลือกใช้ความสามารถ 1 อย่างจากด้านล่าง เทคแรกนำมอนสเตอร์ยอดนักรบที่มีไซส์ 2 หรือสูงกว่าจากกองการ์ดเราไม่เกิน 1 ใบขึ้นมือและสับกอง เทค 2 call มอนสเตอร์ยอดนักรบที่มีไซส์ 2 หรือต่ำกว่าไม่เกิน 1 ใบ จากมือหรือช่อง drop ของเรา โดยไม่ต้องจ่าย call cost ต่อไปเวทมนต์ Mirror Effect Assist Guard ร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตี และเราไม่มีมอนสเตอร์อยู่ในช่องกลาง เคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตี จากนั้นหากเรา Impact Transform อยู่ ชาร์จ 1 gauge ได้ heal 1 life และจั่วการ์ด 1 ใบ ต่อไปเวทมนต์ Mirror Effect Mirror Shield ร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตี และเราไม่มีมอนสเตอร์อยู่ในช่องกลาง เคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตี จากนั้นหากใน turn นี้คู่แข่งทำการโจมตี 3 ครั้งหรือมากกว่า และเรา Impact Transform อยู่จบ phase นี้ ต่อไปเวทมนต์ฉันจะลงทัณฑ์พวกแกเอง ร่ายการ์ดนี้ได้ในระหว่าง turn ของเรา และเรา transform อยู่ เคาน์เตอร์เลือกใช้ความสามารถหนึ่งอย่างจากด้านล่าง เทคแรก Stand Hero หรือยอดนักรบบนสนามของเรา 1 ใบ ถ้า Stand จั่วการ์ด1ใบ เทค 2นำไม้ตายจากช่อง drop ของเรา 1 ใบขึ้นมือ ต่อไปเวทมนต์หรือเมื่อครู่จะเป็นเพียงฝัน ร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อคู่แข่งทำการร่ายเวทมนต์ cast cost จ่าย2 gauge เคาน์เตอร์ยกเลิกเวทมนต์ที่คู่แข่งร่าย เดี๋ยวเราไปชม test decklist กันเลยครับ เข้าสู่ช่วง test decklist ครับผม โดยเราจะจำลองการเล่นนะฮะ เราจะสับ deck ครับผม จั่วการ์ด6ใบครับ ชาร์จ2 gauge มาเริ่มกันเลยครับผมมีเจมโคนนะฮะเข้า turn จั่วครับผมชึบ แล้วก็ charge and draw ครับ charge and draw แล้วเราก็จะบอกคู่แข่งว่า Battle Phase นะครับผมอย่างรวดเร็วแล้วก็ไป Final Phase เลยครับผมแล้วเราก็จะ Impact Transform นะครับผมด้วยการจ่าย2 gauge นะครับผม Buddy Call นะครับ เป็น 11 นะครับผมแล้วก็เทคของตัว Miller Hero J Gem Clone Origin Clone นะครับผมร่างใหม่นะครับการ์ดทุกใบนะครับที่ Transform อยู่ไม่ถูกทำลายไม่ถูกนำกลับขึ้นมือแล้วก็ความสามารถไม่ถูกยกเลิกโดยความสามารถของการ์ดคู่แข่งนะฮะ แล้วขณะที่เรา Transform ด้วยการนี้ครับผมเราสามารถ Impact Transform ได้ turn ละ 2 ครั้งนะครับผมและสวมใส่ยอดนักรบที่ไม่มีคำว่าเจมโคนในชื่อการ์ดอีก1ใบครับผมจะทำให้ Transform Impact ได้ 2 ทีนะครับผมแล้วมี skill นะครับผมกดเคาน์เตอร์นะครับผมในขณะที่ Transform นะครับด้วยการนี้เลือกยอดนักรบไซส์2ไม่เกิน1ใบครับผมจากมือนะครับ call ลงนะครับโดย ไม่ต้องจ่าย call cost นะผมเมื่อจบ turn เอาขึ้นมือนะครับผมเราก็ลงนะผมไกลแกนเดอร์ครับผมไกลแกนเดอร์ครับผมลงมาฮะเปิด5ครับผม ปึ๊บปึ๊บ นำ monster ที่ไม่ได้เป็น monster ไม้ตายครับผมที่ติดชื่อไกแกนเดอร์ขึ้นมือครับผมแต่ว่า ไม่มีนะครับแล้วก็หรือหยิบ monster size 3นะครับขึ้นมือซึ่งไม่มีครับผมซึ่งใบนี้นะครับเอามาช่วยเปิดหาเจมโคนนะครับผมในกรณีที่ไม่มีในมือแรกครับผมแล้วก็ที่เหลือเรียงลงใต้กองนะฮะ แล้วเราก็ไล่การนี้แล้วผม Mirror Effect Reject Flash นะผมไล่การนี้ได้ใน Final Phase เราและเรา Transform เป็นยอดนักรบนะครับ Counter charge 2 gauge ครับผมจากนั้น Call Impact 1ใบนะครับผมจากมือนะครับโดยจ่าย call cost นะครับผมผมก็ call นี่ครับโมคุโร่ครับผมแล้วผมก็จั่วการ์ด2ใบครับผมไล่ได้ turn ละ1ครั้งนะฮะ ไปต่อครับผมด้วยการ์ดใบนี้ครับผมผนึกดัดแปลง To Draw ครับผมจ่าย1 gauge นะครับผม ไล่ได้ใน Final Phase เราต้องมีเซตต้าหรือเจมโคนะครับ1 gauge จั่ว2ใบครับ โอเคครับ หาการ์ดฟาร์มไม่เจอแล้วผมแต่มีใบยกเลิกตีต้อง3ใบผม4ใบแล้วผมเยอะมากๆนะฮะก็จะเป็นตีเลยฮะ3 damage ครับผมจบ turn ครับผมขึ้นมือครับผม ปึ๊บพอขึ้นมือในช่วงขากันนะครับผมเราก็จะใช้เคาน์เตอร์นะครับผมลงมานะฮะก็ลงเป็นอันนี้ครับผมมือผมมีแต่ไกลแกนเดอร์นะฮะ ก็ลงมาครับเปิด5ครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หาเหมือนเดิมครับไกลแกนเดอร์หรือไซส์3นะครับที่ไม่ใช่ หาไกลแกนเดอร์ที่ไม่ใช่ monster ไม้ตายครับหรือนำไซส์3ขึ้นมือนะครับไม่มีนะครับ เรียงเข้าใต้กองครับเหมือนเดิมครับผม แล้วคราวนี้ครับผมเราสามารถใช้เทคของมูกุโร่นะครับโดยการทิ้งมือ1ใบครับผมเลือกการ์ดอีกฝ่ายนะครับ2ใบหรือเลือกของเรา2ใบ rest หรือลุกนะครับผมแน่นอนครับทิ้งแล้วเลือกอีกฝ่าย rest แน่นอนครับผมแล้วพอ rest ใช่ไหมถ้าเขายังตีเข้าอยู่นะครับผมโดยตอนตี ตอนที่คู่แข่งถามนะครับว่าเรา defense เท่าไหร่ อันนี้จะมี defense 10,000 และนี้ defense 2,000 นะครับ ให้เลือก defense ที่มากที่สุดนะครับผมก็จะเป็น defense 10,000 นะครับผมไม่ใช่เอา defense มารวมกันนะครับ แล้วก็ต่อด้วยครับผมยกเลิกการโจมตีครับผม Mirror Effect Assist Guard นะครับผมไล่ได้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีครับผมและเราไม่มี monster ในช่องกลางนะฮะยกเลิกการโจมตีหากเรา Transform Impact อยู่ชาร์จ1 gauge field 1 life ครับผมเป็น 12 ฮะจั่วการ์ด1ใบครับ ปึ๊บ แล้วเราก็ไล่ต่อครับผม ใบตัด phase นะครับผมใน wave ที่ 2 นะครับ แล้วก็ wave ที่ 3 ผมเราก็ยังใช้เป็น Mirror Effect นะครับผม Mirror Shield นะฮะไล่ได้ใน turn คู่แข่งครับผม แล้วก็เราไม่มี monster ในช่องกลาง เราก็ยกเลิกการโจมตี จากนั้นนะครับผม ถ้าคู่แข่งโจมตีเป็นครั้งที่ 3 หรือสูงกว่านะครับผม เรา transform อยู่นะครับ จบ phase นี้เลยนะครับผม โอเคครับ จบ turn ตัด phase เขาขึ้นมือครับผม เข้าสู่ turn ของเรานะครับ เข้า turn จั่วครับผม เราก็ไป charge and draw นะครับผม charge and draw โอเคครับผม ก็จะเป็น Battle Phase นะครับผม ใน Battle Phase เราอาจจะยังไม่ต้องตีก็ได้ครับผม เพราะเราเป็น monster ไม่ตายครับผม เราตีใน Final ได้ เราก็เข้า Final เลยครับ แล้วเราก็ไล่เวทก่อนครับ หาของครับผม Mirror Effect The Future ครับผม ดู 4 ใบนะครับนำ Impact ชื่อต่างขึ้นมือครับผม โอเคฮะ มีใบเดียวครับผม อันนี้ก็เข้า gauge นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็โจมตีครับผม ตอนนี้นะครับในมือของผมไม่เคยมีใบอะไรเท่าไหร่นะครับผม แต่ว่าผมสามารถ search ได้ครับ ด้วยการจ่าย1 gauge ครับผม Mirror Effect Finish Road นะครับผม Extra นะฮะ search การ์ด1ใบครับผมที่เป็นไซส์2นะครับ ขึ้นมือที่เป็นยอดนักรบนะฮะ ผมเอาใบนี้แล้วกัน b a s e r Field นะครับ ขึ้นมือ อันนี้ ลงหลุม แล้วก็ต่อด้วยนะครับผมก็ b a s e r Field ครับผมกด Text Impact Transform นะฮะ แล้วคราวนี้ก็ตีเลยครับ ในกรณีที่คู่แข่งนะผมไม่มี Buddy Block หรือตัด phase นะผมเราก็ค่อยๆตีอันนี้จะเป็น Triple Attack Double Attack แล้วก็ตีครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น3 wave 2 wave 5 wave 6 wave ทิ้งมือลุกได้อีก 2 ใบเป็น 6 7 wave นะครับผม แล้วก็ในกรณีนะผมที่คู่แข่งมีตัด phase นะผมเราก็จะลิงก์เลยครับ3ใบครับผม อันนี้จะเป็น3คี3คี6คีแล้วก็มุกุโร่ผมจะเป็น3คีด้วยนะครับ เพราะมีเจมโคนแล้วจะได้บวกคี power บวก5,000นะผม3คี3คี9คีนะผม3คี3ตัวนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมในมือของผมอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เราก็จะใช้ใบนี้ครับผมช่วยในการเปลี่ยนมือนะครับ อันนี้ลุกก่อนนะครับผม ไล่ครับผม Mirror Effect นะผม Reject Flash นะครับผมชาร์จ2 gauge นะครับ call มือ1ใบนะครับผม โดยจ่าย call นะผมขอ call เป็นไกแกนเดอร์นะครับ แล้วก็ oversize ไปก่อนนะครับ แล้วจากนั้นนะผมเทคของเวทนะฮะจั่วการ์ด2ใบครับผมเมื่อ call นะครับ จั่วจั่วนะฮะ แล้วก็อันนี้ผมลงมานะฮะ เปิด5ฮะ5ใบนะครับ ไซส์3นะครับ ไม่มีครับผม ไม่มีก็ใต้กองนะฮะ จากนั้นครับผมเราก็ link attack นะครับผมตีนะฮะ แล้วก็จากนั้นนะครับผม ผมก็จะ ใช้ skill ต่อนะครับผม นี้เหลือ1ทีครับผม ใช้นี่ครับ Finish Road นะครับผมจ่าย1 gauge ฮะ ขุดนะครับผม1ใบ call ลงมานะครับผมโดยไม่ต้องจ่าย call cost นะครับ นี่ครับผมขุดใบนี้ครับผมทีเด็ดของ deck นี้เลยฮะ เป็น Mirror Hero Rampage Sonic Buster Knuckle นะครับผมอันนี้จะตี monster คู่แข่งแล้วคู่แข่งใช้เคาน์เตอร์ไม่ได้นะครับผมแล้วถ้าคู่แข่งไม่มี monster บนสนามผมจะได้บวก3 cri นะฮะ มันจะเป็นตี6 cri นะครับผมตีฮิตลุกนะครับผมเป็นใบช่วยเคลียร์บอร์ดอีกฝ่ายได้ค่อนข้างดีนะครับผมแล้วมาถึงในช่วงที่น้องๆสงสัยกันนะครับผมนั่นคือ Impact Transform ได้ turn ละ2ครั้งนี่คือยังไงล่ะครับพี่ เทคนะครับก็คือตัวเจมโคนะครับจะทำให้เรา Impact Transform ได้1ครั้งนะผมใน turn แรกนะครับก็จะเป็นลงเจมโคนะครับผมแล้วก็ลง Impact อีกใบนะผมจบ turn ขึ้นมือนะผมก็จะเป็น 1 2 ก็จะครบนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมเราค้าง turn มา turn หนึ่งนะฮะ เราก็จะสามารถ กด Impact Transform ได้อีก1ครั้งครับผมเพราะว่าอันนี้เรากด Text Counter นะครับเราก็ลงมาจะเป็นนับ1นะครับผมแต่ว่าตอนนี้ในมือผมไม่ค่อยดีครับผมสิ่งที่ผมควรทำตอนนี้ก็คือ Impact Transform ใหม่นะครับโดยการทับหน้าเจมโคลงไปครับผมจ่าย2 gauge แล้วผม แล้วตอนนี้เราก็จะ Impact Transform ไม่ได้แล้วนะครับผมก็จะเต็มนะฮะเต็มโควต้านะครับผมอันนี้ก็ตีได้อีก3 wave นะครับผมโดยประมาณนะครับแต่ถ้าเขามีตัด phase เราก็ต้องข้าม turn ไปนะครับ ซึ่ง deck นี้ครับผมก็จะมีใบช่วยขาบุกนะครับผมเป็นนี่เลยครับผมเก่งสุดนะฮะ Rampage Sonic Knuckle นะฮะ เรียกได้ว่าตี monster ห้ามเคาน์เตอร์นะครับผมแล้วก็เล่นคู่กับใบนี้ครับผม Mirror Effect Assemble นะครับชี้1ใบครับผมเมื่อ Link Attack นะครับผมจะเคาน์เตอร์ไม่ได้นะครับผมก็จะเป็นชี้ใบนี้ครับผมเพราะนี้มีตี Triple Attack นะครับผมแล้วก็ลิงกาโอครับผมแล้วก็ลิงกาผมจะตีได้ถึง9 cri เลยนะครับผม แต่ว่า deck นี้อาจจะแพ้ตัวใหญ่สักหน่อยนะครับผมแล้วก็มีใบช่วยนะครับผม call หลุมนะครับผม เป็นใบนี้ครับ Finish Road Extra ผมช่วยในการ call Impact Mon ได้นะครับผมแต่ว่าเพิ่มเติมนะครับผมใน Final Phase นะครับผมเราสามารถ call Impact ไม้ตายครับผมได้เพียง turn ละ1ใบนะครับผมแต่ว่าที่เห็นผมลงเยอะๆนะครับเพราะผมมาจากความสามารถนะครับผมก็จะเป็นใบนี้ผม Finish Road นะครับ เลือกหลุม1ใบ call ลงสนาม Battlefield ครับผมจ่าย1 gauge ยก Impact 1ใบขึ้นมือ call การ์ด1ใบนะครับผม ทำให้ดู call ได้หลาย wave มากยิ่งขึ้นนะฮะแล้วก็อีกใบหนึ่งนะครับผมที่ประกาศนะผมเทคผิดไว้นะฮะหน้าเพจไทยบัดดี้ไฟท์นะครับผมเข้าไปดูกันได้นะฮะก็จะเป็นใบนี้ครับผม Mirror Hero Either Eye Formula นะครับผมเป็นเทคเมื่อโจมตีจอจำนวนคอเต็ดไฟที่มีชื่อต่างกันบนสนามและในช่อง drop ของเรา1ใบเลือกทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่งไม่เกิน1ใบหากทำลาย1ใบหรือมากกว่าสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่ง1หน่วยตามจำนวนคอเต็ดไฟที่ชื่อต่างกันบนสนามและในช่อง drop ของเราก็การ์ดใบนี้ครับผมเมื่อโจมตีนะครับก็จะได้ทำลายการ์ดคู่แข่ง1ใบและได้ยิง1 life นั่นเอง หากน้องๆมีข้อสงสัยตรงไหนผมสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมไฟเตอร์ปอขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ